ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม
มาค่ะ ชมวิวตอนเช้าๆกันนะคะ ด้านหลังเป็นอุ้ยนี่ลงมาอีกลงมาอีก พี่ๆลงมาอีกลงมาอีก <laughs> เห็นวิวตึกของหาดพัทยาเหนือค่ะ
ตรงนู้นนาจอมเทียน
เอาตรงนู้นนาจอมเทียน แต่โค้งๆเนี่ยคือพัทยาเหนือใช่ไหมคะ
ตรงโค้ง
ทุกคนอยากเห็นชุด ว่ายน้ำเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เอาทุกคนถอดชุดออก
เอายังอาจจะถอดอะไรเนี่ยถอดหมวกก่อนนะ
โอ้ยชุดว่ายน้ำดีนะวันนี้มันเข้าทีมแบบทะเลนิดนึง แต่พี่สามคนไม่ผ่านค่ะทุกคน
นี่ไงเอาให้เห็นนู่นเลยเขากำลังเล่นไอ้นี่กัน
เอาให้เห็นตรงนี้ก่อน เอารูปมาเร็วมาเร็ว
เอาทุกคนเข้ากล้อง
โอ้ยสวยงามมาก พี่ดวงอย่าไปแอบเยอะ เอาพื้นที่ออกมา
เข้ามาหน่อย
โอ้ยน่ารักค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับคลิปนี้นะคะ ส่วนพวกเรานั้น
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะมีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ
สุขล้น มากๆ
ปากเฮงๆรวยๆค่ะ
ยอด
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
อ่ะแล้วกูปิดไอ้นี่ทำไมวะ
นี่ค่ะ แก๊งทัวร์พวกเราสี่สาวนะคะ ก็มาอยู่ด้วยกัน2 วัน 1 คืน ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาเหนือเห็นวิวด้านหลังก่อน ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะอุ้ยสวย ที่รับชมและให้กำลังใจวันนะคะ แล้วก็มีพี่ๆทีมงานแอดมินที่เข้มแข็งมากนะคะ
Strong
ช่วยกันหลายๆคนสงสัยและมีคำถามว่าพี่ๆได้อะไรไหมเฮ้อ
ได้ค่ะนี่ได้อะไรได้อะไรก็
ดีใจใจฟู
ได้ใจ
ใจฟูใจฟู
ใจฟู
ใจฟู
ทุกคนช่วยด้วยน้ำใจจริงๆค่ะ
ดีต่อใจ
แล้วก็วันไม่รู้จักทุกท่านเป็นการส่วนตัวนะคะ มาเจอในช่องแล้วเห็นว่าใครที่เอ็นดูค่ะ เอ็นดูวัน <laughs> แต่งตั้งโดยฉุกเฉินพี่จุ๋มบอกไม่ได้ถามด้วยนะ ว่าเราจะเป็นแอดมินหรือเปล่านะ <laughs> แต่ว่าทุกคนน่ารักมากค่ะ ช่วยกันเราคือทีมงานน้ำใจ แต่วันก็สัญญากับพี่ๆและขอกำลังใจจากทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ครบ100,000เมื่อไหร่ช่องอาจจะมีรายได้ที่ดีงาม พี่ๆจะได้มีรายได้สักที
มานี่มา พี่ดวงพี่ดวงจ๋า
นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
หญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน